แล้ววันนี้นะคะก็จะมีสมาชิกใหม่มาเพิ่ม ซินเทียเข้ามาแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อซินเทียนะคะ
วันนี้เราจะมาลองเสกเรียกของใช้กัน เพื่อนเขาก็เสกได้เหมือนกัน
เสกอะไรเหรอคะครู
สิ่งที่ซินเทียเรียกออกมา ก็คือลมยังไงล่ะ
ฮะ ลมเลยเหรอ
อ้าวซินเทียทำไมยังไม่กลับบ้านล่ะ
รอแม่ค่ะ
แล้วทำอะไรอยู่ล่ะเห็นนั่งเครียดเชียว
กำลังฝึกใช้เวทมนต์อยู่ค่ะ หนูเรียกได้แค่ลมเองค่ะ
เราไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่นหรอกนะซินเทีย ถึงจะเรียกได้แค่ลมจริงๆ แต่รู้ไหมว่าลมมีประโยชน์มากๆเลยนะ
ต้องพยายามแค่ไหนคะครู
ก็ไม่แน่ใจนะ แต่เราจะพยายามไปด้วยกัน
ค่ะครู ทุกคนดูนั่นสิ เฮ้ย
เฮ้ย นั่นมันรอยแตกของมิตินี่
แล้วอะไรลอยออกมา
น่าจะเป็นหมอกควันพิษ ข้าเห็นในคาบเรียนมาน่ะ
มันจะอันตรายไหม
ไม่แน่ใจอ่ะ
ไปตามครูมาเถอะ ฝุ่นนี้อันตรายแน่ๆ
พวกครูไปประชุมสภาเวทมนตร์กัน
พวกเราลองใช้พลังเวทมนต์ของพวกเราเสกของกันก่อนไหม
ไปลุยกัน
ว้าว ดูสิ ซินเทียใช้ลมดันหมอกออกไปแล้ว
ว้าว ซินเทียเธอทำได้แล้ว
ว้าว สุดยอดมากเลยซินเทีย
ซินเทียเธอ ซินเทีย
ตื่นแล้วเหรอซินเทีย
ครู
ไม่ต้องลุกหรอก เธอใช้พลังไปเยอะเลยนะ เธอเป็นลมไป เธอทำได้แล้วนะซินเทีย เพราะว่าเธอไม่เคยหยุดพยายาม
ขอบคุณค่ะครู
ใช่แล้วซินเทีย เธอสุดยอดมากเลย
ใช่แล้วยาลมมหัศจรรย์เธอสุดยอดมากเลย
ใช่เธอสุดยอดมาก
เป็นไงบ้าง